สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอ
ครับ
Sportster นะครับรถเริ่มเข้าแล้วมาแล้วแล้วก็ของแต่งก็เริ่มมาแล้ว ตอนนี้ลุงอ่ะมาทำเอามาใส่ท่อฟ้าลั่นนะรอมานานของเสร็จแล้ว แต่คนที่เพิ่งสั่งก็ต้องรอต่อนะเพราะว่า
อ่า
ตั้มมันไล่ทำตามคิวอยู่
อ่า
อันนี้เป็นสองสองครับพร้อมชิล carbon
เจ็ดมีโลโก้ตรงนี้แล้ว
ใช่ล็อตหน้าจะเป็นอลูมิเนียมล็อตนี้เป็นสติ๊กเกอร์ตั้มบอกแล้วน่าจะเป็นจะเป็นเพจอลูมิเนียมแปะใช่อ่ามาดูของแต่งก่อนคันนี้มีชิล
อ๋อล็อตแรกล็อตแรก อ่ายังยัง ชิวหน้า
ชิลกันล้ม
อ่าฮะ
แฮนด์เปลี่ยนมาใหม่อันนั้นโหน
ขึ้นยกขึ้นมาขี่สบายขึ้น
ใช่ อันนี้เป็นกระจกฮาร์เลย์
กระจกมีไฟเลี้ยวไหมหรือไม่มี
ไม่มีไม่มี แล้วก็กระเป๋าของฮาร์เลย์เช่นกัน ตัวที่พักเท้าหลังกระบอกท้องเนี่ยมันจะมีตัวนี้มาให้นะ แต่อันนี้ลุงอับบาฮัมเขาขี่คนเดียวเขาให้แฟนขี่เขาเลยไม่ได้ใส่ที่พักเท้า
อืม
ใช่
อ๋อ ก็คือเหมือนคนละคัน
ใช่คนละคัน
อ่า
ลุงมีแฟตบอยมาฟังเสียงกันเลย จัดไปอันนี้มีไซ silencer นะ มีจุก
จุดลดเสียง นี่เป็นจุดลดเสียงนะ
มาฟัง
ลั่นนะ ลั่นลั่นสมชื่อสมชื่อ ฟ้าลั่น
เป็น mid control ขี่ง่าย
เป็นมิตรแล้วใช่ปะ
แล้วก็แฮนด์โหนขี่ง่ายมาก ขี่ง่ายจริง
การองศาวางเท้าอะไรนู่นนี่นั่นมันก็คือง่ายขึ้นนั่งสบาย
ใช่ เนี่ยผมสูงร้อยแปดสองโอเคเลยอันนี้มีจุกวัดเสียงนะ
อันนี้มีจุกนะเนี่ยเมื่อกี้จะทำมีจุกอ่ะ
นี่เจ้าของเจ้าของ
<laughs> เราเวลาขี่จริงอาจจะไม่ได้ลั่นนี้หรอกเพราะเมื่อกี้เราเปิดด้วยแหละ
ใช่ขี่จริงมันก็ไล่ตามรอบไป
อ่า
ส่วนตัวคือเสียงเพราะกว่าสองหนึ่งที่เพราะกว่าด้วยความนุ่มแล้วกัน แต่ถ้าถามว่าที่ตั้มเคลมมาเนี่ยเรื่องความซิ่งความวิ่งดีต้องสองหนึ่ง
อ่า อ่าใช่ใช่
แต่เนี้ยคือเน้นแบบไม่ได้ดังมากแต่บิดมาก็ได้อยู่
สวยงาม
แต่เดินเบาก็ไม่ได้น่ารำคาญ
ใช่ใช่ก็คือเดินเบาก็ยังแบบสุภาพนะ
แต่ว่าถ้าเผื่อถอดจุกก็เสียงอะ
ไม่แน่
รู้เรื่อง
เออ
ก็จะเหมือนซาร์แต่ผมว่าอันเนี้ยมันก็ราคาดีนะถ้าพูดถึงกับซาร์ซาร์ไปแล้วเกือบเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ แปด
เอออันนี้สามหมื่นกว่าประหยัดไปครึ่งแสน
แปดอะ สามอะ ใช่
ก็ฝากผลงานเพื่อนตั้มไปด้วย เสร็จแล้วรอมานาน
อ่า โอเคครับ
ก็ฟ้าลั่นนะครับฝากด้วยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เบิ้ลให้ฟังอีกรอบโคตรดัง